กันแดดใหม่กับแป้งเรามาแล้วพี่ เราทำสำเร็จแล้ว
Come on. Uh, uh.
ขออนุญาตทาให้ดูไปเลยค่ะ นี่สวยอ่ะ
Straight to your dome piece like brass monkey. All I wanna know, do you wanna get funky? C N C beats be kicking like a donkey.
ชอบ อ่ะหน้าดูแบบ โกลมี มิติมาก
Get down if you're chunky but funky. Get down if you're chunky but funky. You want funk? Hey, we got skunk. The factory C N C has got a trunk to funk.
ทากันแดด เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดูความแบบมันมันมันไม่มันเลยนะคะ เสร็จแล้วมาที่แป้งไปเลย ขออนุญาตก่อน สำหรับไฟคือแค่นี้ก็พอแล้วอะ happy แล้วนะเนี่ย ได้ไหมพี่ นี่ เลิศอะมาดามฟินมีแป้งเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ต่างจากรุ่นเก่ายังไงนะจะเพิ่มความชุ่มชื่นเข้าไปนะคะ คืออันอันแรกอะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ เวลาเขาทาเขาจะรู้สึกว่ามันทายากมากๆ อันนี้ก็จะปรับให้มันมีความชุ่มชื่น มีความทาง่ายเกลี่ยง่ายที่ผิว ส่วนแป้งอันนี้ช่วยเซ็ตผิวหลังลงครีมกันแดดให้ดูเรียบเนียน โดยไม่รู้สึกเหนอะหนะเนียนนุ่มสบายผิวให้การปกปิดได้ในขั้นตอนเดียว กันแดดตัวนี้กับแป้งตัวนี้นะคะ ด้วยกันใครรับนะคะ พิมพ์ทรายห้าได้เลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่
Feel the soul flavor flow down to your embryo. My style, rowdy and wild. Swing.